สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับครูติวแสนซนคนสวยกันอีกแล้ว English on Tour รวยยกห้องวันนี้นะคะครูติวจะพานักเรียนมารู้จักกับ Parts of Speech หรือชนิดของคำในภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนกันในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณภาษาอังกฤษง่ายๆ สไตล์ครูสุที่ได้จัดทำสื่อ PowerPoint น่ารักน่ารักและมีความรู้แบบนี้มาให้พวกเราได้เรียนกันค่ะ และในวันนี้นะคะครูติวก็จะพานักเรียนมารู้จักกับ pronoun หรือว่าคำสรรพนามนั่นเองค่ะ pronoun หรือว่าคำสรรพนามเนี่ยนะคะ เป็นคำที่ใช้แทนคำนามต่างๆ เช่น I ฉัน you คุณ we พวกเรา they พวกเขา he เขาผู้ชาย she เธอผู้หญิง it มันนั่นเองค่ะ เรามาดู personal pronouns หรือว่าคำสรรพนามที่ใช้แทนบุคคลกันดีกว่านะคะ เราจะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะคะ ก็คือ subject กับ object subject ทำหน้าที่เป็นประธานในประโยค ส่วน object ทำหน้าที่เป็นกรรมในประโยคค่ะ subject นะคะ I I ถ้าไปเป็นกรรมจะกลายเป็น me you you เหมือนเดิมค่ะ we พวกเรา แต่ถ้าเป็นกรรมนะคะจะใช้ us they เป็นประธาน them เป็นกรรม he เป็นประธาน him เป็นกรรม she เป็นประธาน her เป็นกรรม it it ทั้งประธานและกรรมใช้เหมือนกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะ A pen is on the floor เราจะเปลี่ยนคำว่า a pen แทนสิ่งของใช้คำว่า it ค่ะ มัน is on the floor มันอยู่บนพื้น That old man has a bag เราจะเปลี่ยน that old man ก็คือชายสูงอายุนะคะ ด้วยคำว่า he he แปลว่าเขาผู้ชายค่ะ He has a bag เขามีกระเป๋า Mr. Tong is a man Mr. ทองหรือว่านายทองนะคะ เป็นผู้ชาย เราจะเปลี่ยนคำว่า Mr. ทอง เป็นคำว่า he แปลว่าเขาผู้ชายค่ะ You and I คือคุณและฉัน ถ้ามีฉันอยู่ในประโยคด้วยใช้คำว่า we แปลว่าพวกเราค่ะ We have two balls เรามีบอลสองลูก Elephants, zebra and tigers ช้าง ม้าลาย แล้วเสือนะคะ are animals เป็นสัตว์ มีถึง 3 เลย เป็นผู้หญิงก็ไม่ใช่ เป็นผู้ชายก็ไม่ใช่ จะใช้ it แทนสัตว์ 3 ตัวนี้ได้ไหมคะ It แปลว่ามัน มันคือ 1 ตัวเท่านั้น แต่ถ้ามี 3 ตัวเราต้องใช้ they are animals พวกมันนะคะ They ถ้าใช้กับคนจะแปลว่าพวกเขา แต่ถ้าใช้กับสัตว์จะแปลว่าพวกมันค่ะ มะลิ and ลิตา are students มะลิและลิตาเป็นนักเรียน เราจะเปลี่ยนมะลิและลิตาด้วยคำว่า they พวกเขาค่ะ They are students พวกเขาเป็นนักเรียน I love Sam ฉันรักแซม เราจะเปลี่ยนแซมด้วยคำว่า him เพราะแซมอยู่หลังประโยคทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคค่ะ ดังนั้นเปลี่ยนจากแซมเป็น him I love him. Jack hates snakes. แจ็คเกลียดงู งูหลายตัวนะคะ งูทำหน้าที่เป็นกรรมในประโยค เราจะเปลี่ยนคำว่างูเป็นคำว่า them ก็คือเป็นกรรมของคำว่า they นั่นเองค่ะ ส่วนแจ็คนะคะ แจ็คคือผู้ชาย เราจะใช้คำว่าแจ็คแทนด้วยคำว่า he นั่นเองค่ะ He hates them. Sandy is Indian. Sandy เป็นคนอินเดีย เราจะเปลี่ยนคำว่า Sandy Sandy คือผู้หญิงถูกไหมคะ เราจะใช้คำสรรพนามว่า he เธอผู้หญิง is beautiful นั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคำสรรพนามหรือ pronoun ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะคำสรรพนามนะคะ เป็นคำที่ใช้เรียกแทนชื่อ คน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ มีสองสถานะนะคะ คือเป็นประธานกับกรรมนั่นเองค่ะ ดังนั้นนักเรียนอย่าลืมไปทบทวนและสังเกตคำในประโยคดีๆนะคะ ว่าทำหน้าที่เป็นประธานหรือว่ากรรมสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของเราก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ